สวัสด mm ีพ hmm. well, like, ่อพ so mm ี่น้องสวัสดีปาลุงนะดูสวัสดีปาลุงินเนียจาแมนใช่ไหมกาลังเอาปลาไปให้พ่อพี่น้องปลาจะขึ้นกูดเอาไปกินแนไปเอาไปให้พ่อนะกเฮ็ดกินดแกรเสีไปเอาไปแกงกินเือพ่อได้น้องพี่องกินข้าแดงเือีแ

คายก็โลละโลละเลาะอคายโอ้แล no ่ว่าโอ้มันอยากคายน้ำหนักวันนายนังกินดีกว่าแม่ปาเนี่ยอันนี้มันกระได้นะจวงไม่ด้ายครัจังอันนี้พอจ้วงมีกรห่ากินเนีก็กินกับนี้เองเน่ยแ้าไหวกินดีกว่า่ะพี่น้องอยากจะไปหาอีพอได้เนาะนี่พี่น้องก็มาหเที่ยนอีกพอได้เนาะยยางมากพนสิโต๊ะพี่น้องอ้ยถาคน ว้ยเจียกระเดียกมาเใหญ่อเอกับพ่มีใส่เสือจักเื่อมาไ่ยังไรกับปลาเตโ็โตอากาศเย็นอยู่กับว่าใสเสียเอาป้านิสบายดีฮะแกงตีแกงดแดงแกงแกงแกินแกงสมพอไหมสีมากินน้ำคิ้วเขาเอาสีเฮดจะได้กินสะเออ มันกระโตใหญ่เติบแกงใส่ไพผอีตู่มีบ่ไ้อผอีตู่เออแกงแกง,งกระด่างหนึ่งข่าววอซุกละไก่สีซุกละออแกงเนอ้อแกงสมแกงสีไดไลเติบย่งได้เติบอยู่อรอกอยู่เพื่อนเวิดกลับไปเอามากินอีกบ่ฟ้าไปอีกกันนั้นกินมันหมดได้ปันไดมันอึด้าได้สีไดไลก่อน เอมามื่อแล้วไม่ให้แบ่งได้ผู้ได้คนนาะพี่น้อ,องเพราะว่าแค่กระไดจักหน่อยจักเิษเห็ดกินจักสิเห็ดยังกินแนี่ยทาหมอเขาซุกเนาะพี่น้องนี่พี่น้องมาเถื่อนอากาอันนั้นไม่ไหวเราแกงอุ้ยขอคนแห้งผูบ้บางอย่างนี่ช้ามื้มออักขบเกือบได้กินแห่งหิวข่าวอยู่แกงใส่โนมัยสมเออโบเมนแกงสมเนาะพี่น้องใส่บักขาม หน่อไม้สมทองบ่ค่อยดีปานใดแห่งเก็บทองอยู่เนาะหมดก่อนหมดน่อไม้สมก่อนแกงปลาลูกใส่เป็อันนั้นเป็นัวแล้วบ่ใบใส่เป็ดัวแล้วาิเปื่อยๆจักหน่อยเฮาจักสิใส่ผักอตูเนาะพี่น้องเาแกงใส่ผักอตู้กินข้าวแดเงือีพ่อนี่ผักอตูจังหอมายามนี่ผักกระแบ่มีผักกระแเนาะพี่น้องา เดี๋ยวถามันชุกก่อนถามันเปเปื้อยตุ่มซีโดนๆเพ,พราะว่าพอดีถ่ายอีพอมาได้พอ,อยังไปเบียกอยู่เน,นาะเบียกน้อยนึงโอ้ไพ่กับท่านใจขนาดนะบุญบันบุญบันอยู่นี่พี่น้องเสร็จแล้วอึ๊บเดี่แมวสิใส่พักนะเนาะนี่ค่ากักข่าวกับที่แมวสีไทรพายตู้น้องพี่น้องมีพักขาดหนักนิ่นึงเอาใส่นักเนาะแสีบนลนะ้วพี่น้องมาปลาหนักแบนี้ ไป้หน like? ุาใสเดียวรอยไอ้นุมใสแต่พาก็ายอีพอกระไรโล่นบ่สิควาคนเหกับไรบ่กระไรปัดถ้าไปตูลงกันวปจะได้เหยออ้ยเป็นยังอีพอกเอาอีกมาใสอีกละรอพ่าพรเอาใสเอาใสเอาอ้ยเป็นก่อยากใสเพราะเพื่อนพี่โด้ บริยากนีพ like er kind of ี่น้องใส่ไปอีกตู้แล้วหักกับสิบโป่งเลยนะโอ้ยคนเด็กกันนะใส่ได้เด็กนี่พี่โดเด็กกระตากผมกไดระตากมากงงเก๋ไก๋ล่ะจะใส่งนี่ าคันนี้ห้าบ่ต้องเอาเปลือยดอกเอาซ้ำเทน้ำหอนด้วยหนึ่งพอมีไอ้หอมนดะพี่น้องสิ่งใดเอาออกก่อนแกงปลาดุกนะกระเบื้องเท่านั้นเนี่ยหอมแกงชิ้นหนูอะไรลาบแล้ะชิ้นบ่โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเตรียมไปกินกันนะเอ่าลั่งกล้องดีๆดูเฮ้ดไม่ไป

không phải là không phải ăn cái gì mà cái cái gì mà <laughs> cái gì mà bà... cái gì <cười> <cười> cái gì <nữa>? Cho <laughs> cái gì mà cái mà cái mà cái gì mà <nữa>? cái <laughs> cái gì <nữa>? <cười> <cười> cái gì <nữa? cười> cái gì <nữa? cười>

บวงได้ละแต่วัาบวกเอาก่อนเตอันี้ไปไปมาอาไแน่เด็กไปอเส่ไว่หว้ต้องมาิมตัหนังาะนซักตนังย่งหน้าไปกินเด่นทุกคนนจริงอาวตัง

เต็ดเท้าเป็นทา,าเ,เตดเท้าตัวหน่อยเท้าหนอยจูกินเดีวดเดียวมีเสียกได้แล้วกินได้ไหมดเลยมั้งจานปลาอยากกินกอยากกินโอ้โคือกิน

Tony nói ừ. nội hết hết nay hết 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 cho nó hết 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 ทำโปหมือตัวกินหมืแล้วบอคิดมาพ้สีตรงบง่พี่นขเือมากนะาต้องกินให้หมดเนามาจางไปเฉยงลบแล้วง่ ตั้งยังฟูจะบนังบางาเยแบนี้าันจะเป็นยุดเลยหรือายจะอีกฝน้ำพ้นนไปน้ำหลนูกินน้ำนจะออกอีกงน่อแไหนพล่ะ้น่ได้ กินดูไปดิว่าแต่มังมีปลาคอโจปลาอื่นกับมมีมีแต่ปลาลูกไปจอดละมังให้จอ่เอานี่งแล้วก็เอาไปจอดอันกัน เขาเพิ่งหามเนี่ย <sus> วัดีนะพอดีค่ะหนึ่งยังอยู่บอ๊ะเมื่อไรก็ไปเอามาป่นอีกอยู่อันย่างอยู่นะแต่สีคลโตัวละ จำเนื้อแพ่พี่น้องขอบใจขอบคุณที่เปรนสุขสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนอสบายดี